วงเล็กมาก
วงกลมนี้นะ
วงเล็กมาก
วงกลมนี้ใช่ไหม
วงนี้เหรอ ยืนนอกวง
อะไรนะ
ลืมคุยกับหลิงหลิงหน่อย แค่วันนี้แหละที่เราจะได้ตาต่อตาฟันต่อฟันหลิงหลิงคอง
วิธีการนะคะเราจะยืนนอกวงก่อน แล้วพอกรรมการเป่าปี๊ดเราก็จะเข้าไปในวงแล้วผลักเพื่อนของเราออกนอกวง
อ่ะ เราจะเล่นกันทีมละห้าทุกคนต้องกระโดดเข้ามานะ เข้ามาในวงนี้นะ
แล้วผลักเพื่อน
แล้วผลักเพื่อนให้ทีมสีของเราเนี่ยอยู่ในวงกลมนี้ได้มากที่สุด ถ้าสีของเรา พอจบรอบแล้วสีของเราเนี่ยเหลือคนเยอะที่สุดคนนั้นชนะ
เราชนะไปเลย
แต่ยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะมีกี่รอบเพราะว่าต้องดูศักยภาพของพวกคุณ
ถูกต้องที่สุด
อ่ะโอเคนะ
คุณพร้อมพวกคุณพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ
พร้อมนะ อ่ะ กรรมการถ้ามา แต่ถ้าล้มลุกไม่ไหว
ผลักเลยผลัก ถ้าใครออกออกเลยนะ ระวังนะสีฟ้าระวัง
ชิ้นส่วนไหนในร่างกายออก
ออกหนึ่งออกหนึ่งออกหนึ่งหยุดหยุดออกหนึ่งออกหนึ่งออกหนึ่ง
หลิงผลักแรงมากเลยอ่ะ
โอเคโอเคออกหนึ่งหยุดก่อนนะ โอเคแยกฝั่งแยกฝั่งแยกฝั่งโอเคค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป ถ้าล้มปุ๊บเราจะขอหยุดเลยนะคะ แยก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 ตอนนี้ชมพูออกหนึ่งชมพูออกหนึ่งโอเค
อ่ะ
โอเค
แป๊บนึงเชือกรองเท้าหลุดเชือกรองเท้าหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสีฟ้ายังอยู่ครบค่ะอย่าเรียกว่าเหลือห้าขออนุญาตนะคะคุณจะพูดเหลือฮะอยู่ครบค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้เป็นเพราะเชือกรองเท้าหลุด
ใช่
มันเป็นเพราะเชือกรองเท้าหลุด
เราเข้าใจเลยแต่คนแรกพี่หลิงทำดีมาก
เออ
นอกวงนะคะเป่าปี๊ดแล้วค่อยเข้าไปนะคะพี่หลิงขออนุญาตอยู่นอกวงนะคะ
พี่หลิงคือ พี่หลิงคือไม่เดินเข้าไปในวงเลยอะ
พี่หลิงคือเป็น feel แบบดูดูแล้วก็เอออย่างนี้
แล้วถ้าสมมุติว่าเข้าไปในวง
ช้ากว่าคนอื่นนะตัดออกได้เลยนะไม่ค่ะไม่ช้าเพราะว่าพอปี๊ดปุ๊บก็ซีดอยู่แล้ว
เออ
พร้อมนะพร้อมนะกรรมการมาค่ะ
เข้าวงเลยเข้าวงเลยระวังค่ะสีฟ้าระวังค่ะว้ายระวังโอเคหยุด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 ออกสองออกสอง
หลิงผลักแรงมาก
ตายหาแล้ว ขอยื่นอุทธรณ์
เอ็นดู
ขอยื่นอุทธรณ์
เต็มที่มากน้องออมเอ้ย
โอ้ยออมลูก เดี๋ยวแม่ตีให้นะลูกนะ
อ่าน้องออมพัก น้องออมพักก่อนลูก ไม่เป็นไรเราได้พักแล้วนะ เราได้พักแล้ว
หลิงหลิงแบบ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ดุดันมาก
มันตัดสินเลยได้ปะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
แย่แล้ว
สีฟ้า
ห้าคน
อยู่ครบ สีชมพูเหลือสองเราตัดสินเลยไหม
แป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึงนะ
เพราะตอนนี้บูมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
นะภา
ที่สองคนน่ะจะเอาห้าคนลง เธอตอนนี้ห้าคนเขาอย่างนี้แล้ว
ฟังฉันหันมาพูดกับฉันว่า
ขอยอมแพ้ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ
ไหม ทำไมอ่ะห้าต่อสองเอง
เอานะ
โอเค
เอานะ เอาเลยค่ะ ออกนอกวง เตรียมตัว
เอาละ
ไปค่ะ เบรกค่ะ หยุดค่ะ หยุดเวลาค่ะ
แกงล้มแกงล้ม
หยุดเวลาค่ะ โอเค เอาใหม่ไหม เมื่อกี้ เมื่อกี้นิ้วก้อยสีชมพูออกนอกวงปะ
ไม่เอา ไม่เอา
โอเคเอาใหม่ ออกนอกวง ออกนอกวง พร้อมค่ะ วิ่งเข้าไป ไประวัง ระวัง สีไอ้
หลิง
สีไหนออกสีไหนออก
สีฟ้า สีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า
อ่ะสีชมพูก็ออกค่ะ เอาล่ะ โคตรแฟร์ งานเนี้ย โคตรแฟร์
คนนี้สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ให้กำลังใจหน่อย
ออกไปนอกวงก่อน
ใครจะไปรู้ หนึ่งเดียวคนนี้อาจจะเอาสี่คนออกหมดเลยก็ได้ แต่ถ้าสี่คนนี้ เอาไม่ลงแล้วก็ พร้อมค่ะ
แป๊บนึงหนึ่ง
ไปกับพี่เถอะลูก ไปกับพี่เถอะลูก หนูลูกไปกับพี่เถอะ ออกออกออก ออกหนึ่งออกหนึ่ง
เก่งมากชมพูเก่งมากชมพูเก่งมากชมพูเก่งมาก ชมพูเก่งเดี๋ยวก่อนเอางี้ดีกว่า
สีฟ้าเก่งกว่า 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 สีฟ้า
เอางี้เดี๋ยวก่อน
ฟ้า อะไรจ๊ะ
แน่จริงตัวตัว ทีละคนเลยมาเลย
จีน่า
คนตัวตัวเลย ตัวตัว
เอาไหม
จีน่าบอกว่าใครแข็งแรงเชิญเลย เขาเริ่มกลัวแล้ว ไหวหรือเปล่า
เอาจีน่าไป เอาจีน่าไป
จีน่ามา
ไม่บอกว่าไอ้จีน่าเลย โอเคนะ
จีน่าจีน่าบอก
ออกออก พร้อมนะ ออกจากวง ออกนอกวง ออกนอกวงก่อนครับ
ออกนอกวงก่อน
โอเคนะทุกคน จีน่าพร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม
จีน่าออกจีน่าออก
หยุด หยุดค่ะ พอค่ะ
มา
พิธีกรพอค่ะ
กูจะบ้า
พิธีกรพอค่ะเราทำงานค่ะคุณแพท
อ๋อโทษค่ะโทษค่ะ อ่ะ จีน่าออกไปแล้ว
มันต้องไปส่งคนนี้จริงเหรอ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เรื่องมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยคุณอา
เก่งมากชมพูเก่ง อ่ะออกมานอกวงครับ ลุกเลย อ่ะออกมาออกมานอกวง ใครก่อนใครก่อน
เคสก็ได้
อ่ะอุ้มก่อน อุ้มก่อนมา กรรมการ
โอ๊ยสรุป สรุปใครแข่งใคร ใครแข่งอะไรวะ ใครแข่งตัวเนี้ย
แป๊บนึงนะ กรรมการบอกว่าฟาวล์
เอ้า ฟาวเหรอ
เปล่าหรอ
เอาฟาวเหรอ
ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนคะ โทษนะเมื่อกี้ใครดันมาหายใจไม่ออกเลย
เมื่อกี้ ใครเหยียบเท้าพี่บ้างก็ไม่รู้พี่ตอนนี้เหมือนเล็บเล็บนิ้วชี้พี่หายไปแล้วอะ
โอเคตัดสิน แยกค่ะ
แยกเอาหนึ่ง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 ทุกคนห้าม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 เข้าแล้วนะ โอเคนะ หนึ่งสอง
ยังไม่ออกครับ
เฮ้ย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 
ออกไปแล้วออกไปแล้วกรรมการมาออกไปแล้ว
สีฟ้าออกไปแล้วมั้ง
สีฟ้าออกไปแล้ว
ออกไปแล้วขาหนึ่งหมิวโคตรเก่งเลยว่ะแรงเยอะอ่ะ
ยังเหลืออีกเหรอ
สุดท้าย
เหลืออีกคนหนึ่งเหลือเคส
เฮ้ย
อุ้มเหรอเอาใครอ่ะ
ออกออกมาออกมานอกวงก่อนออกมานอกวงก่อน
เฮ้ยสุดยอด
เอาอุ้ม
นี่แหละ
ตัวพละกำลัง
<laughs>
เฮ้ย สุดยอด
โอเคนะ
คุณ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพร้อมนะ
ไหวไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่นวมก่อนครับ
ใส่นวมก่อนใส่นวมก่อน
เฮ้ย สุดยอด
โอเคหนึ่งสองสามไป
ชนเลย เออ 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 อมสู้สู้
เฮ้ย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 ถอยออกมาเข้าไปใหม่เฮ้ย
อมอมอมสู้สู้ อมสู้
ถอยออกมาเข้าไปใหม่
อมสู้
เฮ้ยเฮ้ย
อมสู้
เฮ้ย เฮ้ย ถอยออกมา เข้าไปใหม่ เฮ้ย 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 ถอยออกมา เฮ้ย
อมสู้อมสู้
เฮ้ย เฮ้ย ถอยออกมา เข้าไปใหม่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มิวเหนื่อย
หนึ่งหายใจไม่ทันแล้ว
มิวเหนื่อย
อย่าดมหน่อยอย่าดมอย่าดม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
อ่า เสมอเสมอ
อ่ะ
เกมนี้เสมอเสมอ